ใส่ สายพานหน้าเครื่องวีโก้ครับ เกี่ยวตัวนี้ก่อนนะหนึ่งและสองอันนี้ สองนะแล้วก็สาม สี่ห้าเกี่ยวอย่างนี้ครับ หนึ่งหนึ่ง สองสามนี่นะ สาม สี่ห้า ล่างเล็กล่างเล็กตัวนี้ตัวเล็กจะอยู่ข้างล่างมีเล็กมีใหญ่ตัวนี้นะ แล้วก็ดึงอันนี้มันถึงเนี่ย อย่างนี้ครับง่ายๆ เนี่ยอย่างเงี้ย สูตรนี้จะง่ายที่สุด ดึงไว้ตรงนี้ไว้ ถ้ามีคนช่วยจับคนหนึ่งก็เจ๋วเลย แล้วก็ดึงเบอร์14นี่ไปข้างหลังแล้วก็ดันนี่เข้าตรงนี้ สูตรนี้จะง่ายกว่าชาวบ้านเขา เห็นไหม ดึง14แหวนข้างเข้าไปหาตัวแล้วก็ดันตัวนี้เข้า ใส่สายพาน หน้าเครื่อง Toyotavigo ครับ ล่างเล็กล่างเล็กตัวใหญ่อยู่บนนี่ ใส่ตัวนี้ก่อนหนึ่งสอง ใส่นี่ก่อนนะสอง สาม สี่ห้าหก หรือหนึ่งนะ หนึ่งสองนี่ก็ได้สามสี่ แล้วก็ห้าหก ให้เข้าตัวนี้ตัวสุดท้ายจะง่ายกว่าสุด แต่ถ้ามีคนช่วยจับ ตรงนี้ไว้คนหนึ่งจะดีมากเลยต้องให้คนจับถ้าไม่มีก็ ตอนนี้มีที่ล็อกครับเนี่ยเข้าแล้วไหม ใช้สองมือแล้วดึงตัวนี้ขึ้น ดึงให้นี่ บางคนเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้แหละต้องหาไม้มาเสียบตรงนี้ไว้ก็ได้ มันจะมีเสียบได้ตรงนี้ เวลาเราดึง ต้องใช้ไม้ใช้เหล็กเดี๋ยวมันแตก เห็นไหม โอ้อันนี้มันแตกแล้วเนี่ย โอ้ ตัวนี้เริ่มไปแล้วครับเห็นไหม โอ้ต้องเปลี่ยนวันหลัง นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ ตรงนี้นะมีตัวล็อก แล้วหมุนไปมันจะขยับได้เห็นไหม โอ้นี้ดังครับตัวนี้ไปแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนวันหลังเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวนี้โอ้ใช้ไม่ได้อีก โอ้ยเสียทุกรายการเลยเว้ย